สุขสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้อากาศดีนะ หลังจากที่ฝน ตกเมื่อคืน วันนี้จะพาพี่น้องทุกท่านนะมาปลูก มันสำปะหลังนะครับ สายพันธุ์พิรุณสองนะครับ สายพันธุ์พิรุณสอง อันนี้เหมาะสำหรับแก่การทำ ทำขนมนะครับ สามารถกินได้นะครับนะไม่สามารถกินได้ ผมซื้อสายพันธุ์มานะครับ เมื่อ ปีที่แล้วนะครับ นะครับ ท่อนพันธุ์ ท่อนพันธุ์หรือต้นมันนี่แหละครับนะประมาณ สิบบาทนะครับนะต้นละสิบบาทนะครับ พอมาตัดมาก็ได้ได้หลาย หลายท่อนอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพา พี่น้องทุกท่านมาปลูกมันนะครับ นะ คิดว่า ช่วงหน้าหนาวนี่ก็ได้ ถ้าพี่น้องมาเยี่ยมผมนี่ได้กินแน่นะครับนะเดี๋ยวจะทำขนม ไว้ต้อนรับทุกท่านนะครับ โอเคนะ ตามกันไปครับพี่น้องนะเกษตรวันหยุดอย่างเรา สู้ต่อไป นี่นะครับ ที่เรายังมีตรงไหนที่มันปลูกได้ก็ปลูกเลยนะครับ เสียบอย่างเดียว ใช้วิธีเสียบนะผมขุดไม่ไหวนะครับ ใช้วิธีเสียบนะเลือกดูดีๆนะครับนะ เลือกดูดีๆนะ นะครับทางไหนทางหัว นะครับทางไหนทาง ท่อนเอ่อทางทางทางโคนนะครับ ทางลำต้นนะครับ เสียบดีๆนะครับเอา ลองดูนะครับ นะเสียบตรงไหนดีเดี๋ยวครับ ปรับพื้นที่พื้นที่เราไม่ต้องปรับนะครับ พื้นที่พร้อมเสมอนะครับ เสียบอย่างเดียว นะครับ เกิดก็เอานะครับไม่คิดมากนะครับ เกิดก็เอาตายเราก็ไม่สนใจนะครับ ท่อนพันธุ์เราเยอะนะครับ ช่วงนี้นะครับ ปกติผมจะตีเส้นนะ เพื่อความ ความสวยงามนะครับ นะครับ กะกะเอานะครับ กะกะเอาดีกว่า โอเคนะครับ ดินเรายังแน่นอยู่นะครับ ผมใช้วิธี ให้มันเอียงเนาะเอียงนะครับ เอียงนิดนึง ไม่รู้ว่ามันจะเกิดดีไม่ดีนะครับ ปกติมันเสียบไม่ได้หรอกครับ ปกติเสียบไม่ได้ ถ้าหน้าแรงก็ธรรมดานะครับ หน้าแรงนี่เสียบไม่ได้เลยแหละดินดินจะแข็ง นะครับ ไม่เป็นไรเราวางไปก่อนนะครับ ใคร สนใจก็ ติดตามได้นะครับ เรา ทำเกษตรเพื่อผ่อนคลาย ทำเกษตรเพื่อ สร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับ เราเน้นความหลากหลายนะเน้นความ เน้นความหลากหลายปลูกหลายอย่างนะครับ ปลูกให้มีกิน ครับ เน้นความมีกิน สร้างความหลากหลายทาง อาหารนะครับ ไม่อดนะครับ เคยคิดไว้นะว่า ถ้าเราทำอย่างนี้เนี่ยพื้นที่ตรงนี้เนี่ยอยู่สักเดือนสองเดือนนะครับ อยู่เป็นปีอย่างนี้เรา ไม่ต้องออกไปไหนก็อยู่ได้นะครับความคิดเราคิดไว้อย่างนั้นนะครับ ก็พยายาม พัฒนากันต่อไปนะครับ อะไรที่มัน คิดว่าดีนะครับ ทำแล้วไม่เดือดร้อนใครก็ ก็ทำนะผมก็ ไม่ได้ค่อยสนใจนะ บางคนก็บอกว่าโอ้ แม้แต่มันก็ปลูก นะครับ ปลูกทุกอย่าง เพราะเรามองว่า มัน คิดว่าดีนะครับเพราะว่ามันยังไม่แพร่หลาย เน้นเน้นความ ที่มีกินก่อนนะครับ ปลูกเยอะปีนี้จะขยายพันธุ์เพิ่มอีกนะครับ ขยายพันธุ์ให้เยอะเต็มพื้นที่ มันถูกไหมเนี่ย นะครับ ดูดีๆนะครับ ต้องเซียนเท่านั้นนะ ถึงจะดูว่าตรงไหนเป็น เป็นโคน ตรงไหนเป็นยอดนะครับไม่งั้นเนี่ย มันจะไม่ขึ้นผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ นะครับ โลกมันจะจารึกบันทึกชื่อเราไหมล่ะ ว่าเราเนี่ยมัน ปลูกแบบ วิจิตรพิสดารนะครับ สร้างตำนาน ในสิ่งที่คนไม่ทำ อันนี้ดูดีๆนะ มือใหม่ ไม่เคยปลูกหรอกนะครับ ปลูกแบบนี้เมื่อก่อนผมปลูกแบบแบบนอนนะ ปลูกให้มันนอนแบบเอียง เอ้ยชุบนี่ นะครับ ห่างๆนะเอาประมาณสักสักห้าสิบเซน นะเอาประมาณสักห้าสิบเซนนะครับ พวกนี้ไม่ตายง่ายนะ ทน นะครับ ทน ไม่ต้องไดยงไดหญ้านะครับไม่ต้องฉีดยานะครับ ปักมันเข้าไป เกิดก็เอา นะครับ เพราะว่า เราไม่ค่อยมีเวลา <laughs> เป็นข้ออ้างนะไม่ใช่มีเวลา จริงเวลามัน ธรรมชาติให้มา ยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันนั่นแหละนะครับ แต่เราก็อ้าง อ้าง สารพัดสารเพเนี่ย ดูบรรยากาศรอบๆตรงนี้นะครับ โอ้ อันนี้ภูพระบาทนะครับ ภูบาทภูควายเงิน นะครับธรรมชาติสวยงาม อันนี้รอบๆแปลงเรานะครับ เราจะปลูกอันนี้ ปลูกหมดนั่นแหละครับผมเนี่ย นะครับ เน้นตามแนวเขตแดนนะครับปลูก ไว้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยนะฝากทุกท่านไว้นะครับ มาสร้างความมั่นคงทางอาหารกันเถอะนะครับ นะใครที่มีที่มีทางก็ มา ลงมือปลูกนะครับ มันไม่มีข้ออ้างหรอกนะครับ นอกจากว่าไม่ทำนะครับผมขออนุญาต จบเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมขอปลูกให้มันเสร็จก่อนนะครับผมปลูกมันให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมขอบคุณมากครับ